สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Manchester City ก่อนนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ แมนซิตี้ เปแอสเชเสือใต้แค่สามทีมแย่งลายเซ็นรามอส เซร์คิโอ รามอสนะครับปากหลังตัวเก่าชาวสเปนยังไม่มีการตัดสินใจเลือกต้นสังกัดใหม่แต่อย่างใด แต่แหล่งข่าวชื่อดังนะครับเชื่อว่าหนีไม่พ้นสามสโมสรดังของยุโรป ESPN นะครับรายงานว่ารามอสนั้นได้รับข้อเสนอจากสามสโมสรที่ให้ความสนใจ Manchester City ปารีสแซงต์แชร์แมงและก็บาเยิร์นมิวนิก ที่ดูแล้วมีความเป็นไปได้มากที่สุดในการเซ็นสัญญากับอดีตเซนเตอร์แบ็กทีมชาติสเปนทั้งความเหมาะสมแล้วก็เรื่องของชื่อชั้นและก็กำลังเงินในการจ่ายค่าเหนื่อยรามอสอำลาเรอัลมาดริดสโมสรที่อยู่กันมานานถึงสิบหกปีแล้วก็ประสบความสำเร็จร่วมกันมากมายโดยสัญญาเนี่ยจะสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการหลังจากที่พ้นวันที่สามสิบมิถุนายนแต่อย่างไรก็ตามนะครับอดีตปราการหลังเซบีย่าสามารถเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรอื่นได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นมาแล้วหากเป็นสโมสรในต่างแดนนะครับสำหรับรามอสเองเนี่ยย้ายจากเซบีย่ามาเล่นให้กับเรอัลมาดริดตั้งแต่ปี สองพันห้า จนถึงตอนนี้ผ่านไปสิบหกปีกองหลังวัยสามสิบห้าปีรายนี้ลงรับใช้ราชันชุดขาวไปทั้งหมดหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเกมยิงได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยหนึ่งประตูครองแชมป์มากถึงยี่สิบสองโทฟี่ในจำนวนนั้นคือถ้วยใหญ่อย่างลาลีกาห้าสมัยแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึงสี่สมัย สำหรับข่าวต่อมา กรีลิชจากฟอร์มการเล่นจากทัศนคติที่เขามีบอกเลยว่าคนนี้ไปได้อีกไกลภายใต้เทคนิคของบอสเป๊ปแฟนบอลในสนามเวมบลีย์นะครับกรี๊ดลั่นเมื่อพวกเขาได้เห็นใบหน้าของแจ็คกรีลิชปรากฏขึ้นบนจอยักษ์ที่สนามเวมบลีย์ในเกมที่ชาติอังกฤษนะครับเจอกับอินซีเหล็กทีมชาติเยอรมันในศึกยูโร สองพันยี่สิบ แน่นอนว่านั่นคือสิ่งที่แฟนบอลสิงโตคำรามอยากจะเห็นและต้องการอย่างแท้จริงและกรีลิชเองนะครับไม่ต้องเสียเวลาที่แสดงฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองออกมาเพื่อให้ตัวเองนั้นเป็นที่รู้จักของแฟนบอลมากยิ่งขึ้น โดยจับแล้วก็แต่งบอลนิดหน่อยนะครับก่อนที่จะป้อนบอลให้กับลุคชอที่เซตเกมนี้ขึ้นมาให้กับสเตอร์ลิงเบิกสกอร์แรกได้อย่างสวยงาม จากนั้นเนี่ยก็ร่วมทำเกมรุกกับเพื่อนๆร่วมทีมนะครับและคราวนี้นะครับเป็นแฮร์รี่เคนที่สามารถโหม่งทำประตูแรกของเขาให้กับทัพสิงโตคำรามได้สำเร็จ หลังจากนั้นที่สนามเวมบลีย์เนี่ยได้กลายเปลี่ยนไปเป็นสนามปาร์ตี้ของแฟนบอลทัพสิงโตคำรามและแน่นอนทันทีว่าเมื่อสิ้นเสียงนกหวีดผู้เล่นทีมชาติอังกฤษได้รับคำชมเชยจากเหล่าแฟนบอลทั้งในนอกสนามอย่างล้นหลาม และเมื่อถึงเวลาการพูดคุยกับสื่อหลังเกมนะครับกรีลิชนั้นเป็นหนึ่งในดาวเตะที่บรรดาสื่อนำทั้งหลายนะครับให้ความสนใจและพยายามถามในหลายประเด็นเรื่องเกี่ยวกับในสนามและก็เรื่องส่วนตัวกรีลิชเป็นหนึ่งในเป้าหมายของการเสริมทัพเรือใบสีฟ้าต้องชมว่าเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างดีเยี่ยมในทุกๆครั้งที่รับโอกาสและเมื่อถูกถามว่าเขารู้สึกกดดันแค่ไหนที่ต้องพยายามโชว์ฟอร์มออกมาให้ดีที่สุดเพราะแฮร์รี่เคนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายในการเสริมทัพของซิตี้และเขาเนี่ยก็อยู่ในสนามเดียวกันด้วยเขาตอบเพียงว่ามันพูดยากนะการเล่นในยูโรนี้มันแตกต่างจากที่คุณรู้จักมาก่อนผมคิดว่ามีเทคนิคมากมายสำหรับแฮร์รี่เคนเขาเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของเรา ดังนั้นเนี่ยเขาย่อมเป็นผู้เล่นที่ถูกเล่นงานหนักที่สุดคนหนึ่งจากผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเพื่อพยายามตัดเขาออกจากเกมไปมีการตั้งคำถามถึงความสามารถของแจ็คกรีลิชว่าเขาสามารถเล่นได้ดีแค่ไหนภายใต้เทคนิคของเป๊ป กวาร์ดิโอลาแน่นอนครับนั่นเป็นสิ่งที่เรียนรู้และพัฒนาได้มีประวัติและสถิติมากมายอยู่แล้วที่ผ่านมาบางทีนะครับอาจจะใช้ หนึ่งหรือสอง ปีนะครับสำหรับนักเตะที่สามารถให้ตัวเองกลายเป็นผู้เล่นในแบบที่เป๊ปต้องการอย่างสมบูรณ์ ดูบรรดาโค้ชแข้งเหล่านั้นสิไม่ว่าจะเป็นริยามาเรสเบเนโดซินวารวมถึงเฟอร์รานตอเรสที่ค่อยๆเติบโตมาในแนวทางนี้เช่นเดียวกันการกล่าวถึงแฮร์รี่เคนของแจ็คกรีลิชถึงแนวทางการเล่นที่สามารถดึงศักยภาพสูงสุดของเคนออกมาได้อย่างไรนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่เป๊ป กวาร์ดิโอลายินยอมและชอบใจเป็นที่สุดก็เป็นได้เพราะนั่นเป็นสิ่งที่บ่งบอกไปในระดับหนึ่งว่าเพื่อพวกเขาอยู่ในทีมเดียวกันเนี่ยและก็พร้อมลงสนามพร้อมกันด้วยต่างก็สามารถกระตุ้นกันและกันเพื่อดึงคุณภาพของอีกฝ่ายออกมาโชว์ในสนามได้กรีลิชเป็นผู้เล่นที่ไม่เห็นแก่ตัวและทุ่มเทเพื่อทีมยามอยู่ในสนามนี่แหละคือเหตุผลสำคัญที่เขาอยู่ในเรดาร์ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเขาได้แสดงเห็นว่าเขาสามารถเล่นได้ทั้งเคนและก็สเตอร์ลิงได้อย่างไรเล่นด้วยกันที่เวมบลีย์จบแล้วเนี่ยเรามาเล่นด้วยกันที่เอเชียต่อนะฮะบอสเป๊ปกล่าวขอร้อง ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ